สวัสดีครับ ผมอานนท์จาก Money Zone Trader นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้งาน Trading View แบบมืออาชีพกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราทำการดาวน์โหลดตัว Trading View แล้วทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าได้เป็นหน้าต่าง Trading View แบบนี้ขึ้นมาแล้วเปิดขึ้นมาได้เลย ก็จะเข้ามาดูในส่วนของรายการเฝ้าดูกราฟนะครับ หน้านี้เราสามารถเพิ่มสัดส่วนในของรายการต่างๆ ที่อยู่ในช่องตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาได้นะ ในรายการต่างๆ เราจะมาดูกันว่าแต่ละช่องเราจะใช้ทำอะไรบ้าง ในรายการเฝ้าดูก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้รายการเฝ้าดูคือหน้านี้ เราก็จะทำการทำรายการไว้ให้เป็นสัดส่วนนะครับ เลือกเฉพาะคู่ที่เราจะเล่นเท่านั้น อย่างที่ผมเลือกก็คือ DXY USD JPY XAU USD BTC USD EUR USD แล้วก็ US 100 นะครับ อันนี้คือจะเอาไว้ทั้งดูกราฟและเปรียบเทียบลักษณะของกราฟด้วยนะครับ ก็จะเซตเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะเลือกโซนได้ว่าคู่ DXY USD JPY คู่ที่วิ่งในทิศทางเดียวกัน เราก็จะเซตเป็นกลุ่มไว้แบบนี้ ส่วนตัว EUR USD กับ US 100 เนี่ยจะวิ่งอีกแบบหนึ่งก็คือจะวิ่งสวนทางกับคู่ข้างบน อันนี้คือเราจะไว้สำหรับดูทิศทางของตลาดนะครับ ช่วงกลับตัวอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ ช่องต่อไปจะเป็นชาร์ต ชาร์ตตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกกราฟต่างๆ เข้ามาทดแทนเพื่อเปลี่ยนมุมมองการเล่นได้ ในช่องต่อไปนะครับจะเป็นการค้นหา ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการดูข่าว ดูผลประกอบการโดยรวมมีการติดลบ มีการบวกเพิ่มอะไรต่างๆของแต่ละคู่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ดูอ่านข่าวเป็นหลักนะครับ วิเคราะห์ก่อนที่จะเข้ากราฟจริง ส่วนไอเดีย ไอเดียก็สามารถที่จะเข้าไปดูเอาไว้วิเคราะห์ข่าวได้เหมือนกัน แล้วก็เอามาไว้เรียนรู้ได้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นเมนูก็ไม่มีอะไรครับ เป็นเมนูส่วนตัวแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเนี่ยครับ อ่ะหน้าหลักเลยตัวนี้ก่อนที่เราเปิดเข้ามานะครับ เราจะเห็นรูปกราฟแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบโล่งๆ จะไม่ได้มีตัวนี้นะครับ อ่ะปิดไปก่อน จะเป็นกราฟแบบโล่งๆแบบนี้เลย ถ้าเราจะใช้งานให้สะดวก ก็แนะนำให้เราทำการใส่ indicator เข้าไป ก็จะง่ายสำหรับการเข้าใช้งาน ส่วนการเลือกใช้ indicator ก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะทำยังไงทำให้รูปแบบการใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวหลักๆที่เราจะใช้งานเลย เราจะมาเลือกที่ตัว indicator หลักเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกๆเลย เราก็สามารถที่จะเซตหรือตั้งค่าไว้แบบใส่ดาวแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวแรกเลยที่แนะนำให้เลือกก่อนเลยก็คือ moving average อื่นเดี๋ยวค่อยมาเลือกกันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายตัว เรามาดูอันอื่น หลักๆก็คือเราจะต้องรู้ลักษณะของเทรนด์ก่อน ตัวเทรนก่อน ส่วน EMA ค่า EMA ผมตั้งอยู่ที่ 24 นะครับ EMA ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ลากผ่านตรงกลางกราฟแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็น XAU USD แล้วกันนะครับแล้วตัวกราฟมันก็จะสามารถที่จะใช้ด้วยกันกับหลาย ๆ ตัวที่เราเลือกไว้เนี่ยครับเราก็จะได้เส้นเป็นเส้น trend line มาแบบนี้ครับเส้น EMA เส้น EMA บอกเราว่าทิศทางของตลาดวันนี้เป็นยังไงเราจะได้ดูควบคู่กับตอนที่เราทำการเทรดด้วย นี่คือหนึ่งตัวที่เอาไว้สำหรับดูทิศทางของตลาดอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นตัว support นะครับที่จะเอาไว้ดูแนวรับแนวต้านแบบ dynamic ก็คือแบบอัตโนมัติ ก็เราสามารถมาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น support resistance dynamic นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเลือกเข้ามาแล้ว แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ตัวฟรี จากนั้นเราจะมองเห็นตัวเส้น support ที่เป็นเส้นแนวรับแนวต้านเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะดูในส่วนของ time frame ที่ใหญ่นิดนึง ประกอบกับโซนแนวรับแนวต้านนะครับอย่างเช่น time frame 4H อย่างเงี้ยครับ 4H โอ้เห็นไหมครับ แนวรับอยู่ด้านล่างนู่นเลย มีโอกาสที่จะลงได้ลึกนะครับ เรามาดูอันหนึ่ง 1H 1H เป็นยังไงบ้าง แต่ละบล็อกก็จะมีรูปแบบของการตั้งไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยอย่างกรณีที่เด้งมาชนแนวนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นแนวรับอีกหนึ่งตัวที่มีโอกาสที่จะเด้ง เราลองมาย่อดูที่กราฟจังหวะสั้นๆนะครับ ที่สัก 5 นาทีถึง 3 นาที เราจะเห็นลักษณะของการเด้งของกราฟนะครับเนี่ยครับจุดที่จะเด้งก็คืออยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ตัวนี้กราฟจะละเอียดขึ้นมาอีกเนี่ยครับแต่ละจุดแต่ละแนวมันก็จะมีการเด้งของราคา เราก็สามารถที่จะพิจารณาจุดที่มันสำคัญเพื่อเอาไปประกอบกับการที่เราจะตัดสินใจในการออกออเดอร์ได้เหมือนกันเนี่ยครับเวลากราฟเด้งขึ้นมาปุ๊บเราก็มาดูว่าช่วงเวลาอย่างเช่นตัวนี้ครับ1เนี่ยครับตัวนี้ 01.38 เนี่ยครับที่กำลังวิ่งอยู่ ก็เรามาดูเวลาก่อนว่าเวลาเนี้ยพอครบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีผลกับตัวกราฟราคาที่จะมีการเด้งกลับลงมาอย่างรุนแรง หรือว่าจะปิดเหนือเส้น support ตัวนี้ อันนี้เราก็จะมาดูพิจารณาควบคู่กัน สังเกตดูเห็นไหมครับ พอมาชนปึ้งเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ยครับพอมาชนตรงนี้นะครับ พอมาชนปุ๊บไอตัวกราฟเองเนี่ยมันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเหมือนเด้งเด้งเด้งเลย เด้งกลับมาเลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับ ดูแนวรับแนวต้านที่สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน อีกรูปแบบหนึ่ง ในการดูนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เราได้รูปแบบมาแบบนี้แล้ว มีเส้น trend line เรียบร้อยแล้ว เส้น EMA มีเส้น Support เพื่อดูว่าราคาจะไปต่อหรือจะเด้งกลับมาแล้วไปต่อ อันนี้เราก็สามารถที่จะใช้พิจารณาควบคู่กันได้ในหลายๆ time frame นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 15M 30M จนถึง 1 วัน สามารถที่จะใช้เป็น จุดเข้าซื้อได้ อย่างเช่น กรณีที่เป็น 1D เนี่ยครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ อย่างเช่นถ้า ตัวกราฟเองเนี่ยเด้งลงมาอย่างนี้ครับ เด้งลงมาชนตรงแนวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปอีก แล้วก็พิจารณาการเข้าได้เช่นกัน ต่อไปที่ เราสามารถที่จะทำได้ก็คือเราสามารถที่จะตี trend line เขาเรียกว่า trend line นะครับ ที่จะเป็นแนวรับให้เราว่าตัวเนี้ยลักษณะของ trend line เป็นแบบไหน เราก็ใช้ เครื่องมือต่างๆที่เรามีอยู่ฟรีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างเช่น แตะไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปอย่างนี้ เพื่อจะทำเป็นเส้น trend line เอาไว้สำหรับคอยดู ลักษณะของการกลับเทรน ควบคู่ด้วยก็ได้ แต่บางคนก็สามารถที่จะตีเป็นแบบคู่ได้นะครับ การตีคู่ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างเช่น เอาเส้นนี้นะครับ ลากขึ้นไปเนี่ยครับ อันนี้ก็จะประมาณเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้ เส้นขนาน อีกแบบหนึ่งที่เอาไว้สำหรับดูแนวที่จะมีโอกาสชนแล้วเด้ง หรือว่าจะมีการกลับสวนทางลงมา เราก็สามารถที่จะพิจารณาก่อนที่เราจะเข้าได้ อันนี้ก็เป็นเส้น trend line แบบแนวเฉียง ใช้ควบคู่กับอีก 3 อย่างที่เราใช้งาน แค่นี้ก็สามารถที่จะทำการเข้าเทรดได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ ครับในทุกๆเช้านะครับ เราจะมีการวิเคราะห์ ว่าตัวกราฟเองเนี่ย จะมีการวิ่งไปทางไหน จะมีการวางแผนช่วงเช้าก่อนที่เราจะเข้าหน้าจริง ในกรณีนี้นะครับ วันนี้ นะมีการปิดแท่ง ยังไม่จบดี ตอนนี้เวลา 08.12 นะครับ เหลืออีก 19.46 ถึงจะปิดแท่ง day นะ แต่แท่ง day มีโอกาสที่จะ ปิดเหนือ แท่งก่อนหน้านะครับตัวนี้ นะเราก็มาดูว่าแท่งนี้มีโอกาสปิด แน่ๆนะครับ มีโอกาสปิดแน่ๆแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นไม่ใช่แท่งโดจิแบบนี้เราสามารถที่จะ วางเส้นโดยการ วางเส้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ ที่เขาเรียกว่าปลายไส้เลย ของวันก่อน เราก็วางเส้น ขนานแบบนี้นะครับ เราก็เลือก ตัวคำสั่งเข้ามาได้เลย โดยการเลือก ตัวชุดคำสั่งตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ แล้วก็ เลือกมาเลยแล้ววางนะครับ วางเป็นแนวแบบนี้ ตีเส้นไว้อย่างนี้ แต่เส้นเราจะขยับขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ โดยการ เก็บปลายไส้เลย ใครว่าปลายไส้ไม่สำคัญไม่จริงนะครับ ปลายไส้คือ ถ้าย่อย time frame ลงมาครับ จะเห็นอะไรครับ มันคือ volume อาจจะเป็น volume ที่น้อยนะครับ แต่ว่ามันคือแท่งเทียนเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ พอเราย่อยลงมาที่ 4 ชั่วโมงปุ๊บ เราจะเห็นรูปแบบที่ มีอะไรมากขึ้น เห็นไหมครับ วันนี้ยังอยู่ในโซนที่อยู่ในบล็อกราคาของวันที่1ของวันนี้อยู่ของ 1 day นะครับ อยู่ในบล็อกราคาของ 1 day อยู่ ยังไม่หลุดในกรอบนะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาถ้ามันวิ่งมาถึงกรอบบน นะ ถ้ามันวิ่งมาถึงกรอบบนนี้ เราสามารถที่จะพิจารณาในการเข้าได้ เนี่ยจุดเนี้ย เราสามารถที่จะพิจารณาเข้าได้นะครับ เราก็มาดูว่าวันนี้เราจะ สามารถ เซลล์ตรงนี้ได้ไหม เพราะมีโอกาสที่จะมีการกลับตัวตรงนี้ได้ นี่คือวิธีการดูด้วยตัวเส้น แล้วก็การวิเคราะห์ ช่วงเช้า ง่ายไหมครับ แบบนี้ พอเราตีโซน 1D เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะได้โซนแบบนี้มา ต่อไปให้เราทำการเลื่อนไปเป็น 4H ดูช่อง 4H เป็นไงครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เลื่อนลงมาที่ 1H อันเนี้ย ลักษณะโครงสร้างวิ่งอยู่ในกรอบราคา 1 วัน ดังนั้น เราไม่จำเป็นต้องตีอันอื่น เพราะว่าบางทีเนี่ยช่วงราคาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แคบไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ถ้าในกรณีที่มีการสวิงขึ้นไปสูง มากนะครับ เราสามารถที่จะแบ่ง เขียนเพิ่ม ในส่วนของช่องที่เป็น 4H ได้นะ เราก็สามารถเขียนเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่น กรณีว่าแท่งเนี้ยมัน ยาวใหญ่ เราสามารถที่จะ เลือกการเขียนเข้าไปเพิ่มได้ โดยการเพิ่มเส้นเข้าไปครับ เพื่อดูจุดที่อย่างนี้ แต่นี่คือเส้นเขาจะใกล้เคียงกันมากเห็นไหมครับ จริงๆเราก็จะมาอีกตรงนี้อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมแต่จริงๆอันนี้มันชนกันละ เราก็จะเลือกแค่เส้นเดียวอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆแนวรับต้าน ถ้าทะลุไปได้มันก็มีโอกาสที่จะ ได้อีกไม้หนึ่งอย่างเช่นถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้ไม้หนึ่งเข้าซื้อตรงนี้อีกไม้หนึ่งอย่างเงี้ยครับ โอเค ต่อไปครับ เราก่อนที่จะเข้าจริง หลักๆเลยเราต้องดูทิศทางของตลาดก่อน ตอนนี้เป็นเทรนอะไรครับ เทรนขาขึ้น นี่ครับ เทรนขาขึ้นเลยเต็มๆเลยนะครับ ตอนเนี้ย แท่ง 1D มาดู 1D ครับ 1D ก็ยังขึ้นอยู่ครับ แต่มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาทดสอบที่เส้น EMA ประมาณ 30 40 ประมาณนี้ครับ จะต้องวิ่งลงมาทดสอบก่อน เพราะราคามันสูงเกินไปแล้ว มันจะต้องเด้งลงมาก่อน ถ้าจะขึ้นต่อก็ต้องเด้งก่อน ต่อไปเราถ้าวันนี้ถ้าลงมาเราก็จะทำการเข้าซื้อตรงไหนเราก็มาดูก่อน ราคายังไม่หลุด จากกรอบราคานี้เนี่ยครับเราก็มีโอกาสที่จะพิจารณา buy ได้ เราก็ย่อยลงไปได้ครับ 1H เป็นยังไง มาดู 1H เป็นยังไงบ้าง นะครับวิ่งอยู่ในกรอบอยู่ 30M เป็นไงนี่ครับก็ยังวิ่งเป็นทรงอยู่ในกรอบ ก่อนเข้าจริงก็แนะนำเป็น time frame เล็กๆหน่อยสัก10 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับ time frame ที่ 5 นาทีอย่างนี้ก็จะเห็นชัดครับว่ารูปแบบตัวกราฟมีการกลับตัวหรือยัง ถ้ามีการเริ่มมีการปิดแดง และมีการกลืนกินแท่งก่อนหน้า ก็มีโอกาสที่จะพิจารณาในการ sell ได้เลย แต่อย่าเพิ่งไปทำการ sell ตรงจุดที่มีการเขียวอยู่นะครับแล้วเป็นแท่ง volume ใหญ่ๆขึ้นไป จะไปกด sell เลยไม่ได้ครับ เพราะว่า มีโอกาสสูงมากที่ตัวกราฟเองจะไปต่อ ขึ้นไปต่อ ดังนั้นเราจะต้องคอยดู จุดที่มีการกลับตัวให้แน่นอน เพื่อให้เราปลอดภัยในตลาดและสามารถที่จะมีกำไรได้อย่างยั่งยืน ไม่งั้นจะโดนกิน SL ไปเรื่อยๆ จนหมดพอร์ตครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในส่วนของการใช้งาน Trading View แบบรวบรัดแล้วสามารถใช้งานได้จริง ขอบคุณมากครับ